สาวชมพู่ อารยาและหนุ่มน็อตชมพู่น้ำตาไหลเปิดใจถึงสามีน็อตเรื่องที่ไม่เคยรู้ค่ะสำหรับชมพู่ อารยาก็มีผลงานต่อเนื่องกับทางช่อง7ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ไกลต้นไร้เดียงสาแม่มดเจ้าเสน่ห์หยดน้ำในตะวันรหัสหัวใจเปลวไฟในฝันเพื่อนรักเพื่อนร้ายหมอลำซัมเมอร์แก้วตาหวานใจโดยสองเรื่องหลังนี้ก็เป็นละครเรื่องดังที่เรียกเรตติ้งถล่มทลายค่ะไม่เพียงรับบทบาทนางเอกของเรื่องเท่านั้นนะคะเธอยังจับไมค์ร้องเพลงประกอบละครมาแล้วหลายเรื่องอีกด้วยกับล่าสุดนี้สามีออกมาเปิดใจชื่นชมภรรยาว่าไร้ที่ติค่ะเขาเป็นคนที่เลี้ยงดูลูกเองจริงๆต่อให้มีคนช่วยก็ช่วยจุกจิกครับเขาจะรู้ทุกอย่างทุกมุมตรงนี้ต้องชมเชยจริงๆว่าไร้ที่ติเลยเรื่องตบรางวัลให้ภรรยาก็มีบ้างครับพอหอมปากหอมคอชมพู่ถึงกับบอกสามีเลยว่าพี่พูดแล้วเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาจะเพิ่มขึ้นทุกปีนะจ๊ะแม่งานนี้ทำสามียิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยล่ะค่ะชมพู่ยังเผยถึงความหวานของคู่สามีภรรยาว่าไม่หวานเลยกระดาษทรายทั้งคู่ถูกันแครกๆก่อนให้ทั้งคู่นั้นพูดถึงกันและกันหนุ่มน็อตก็ยืนยันคำเดิมชมหน้าที่ของคุณแม่ว่าทำได้สมบูรณ์แบบมากๆเป็นทั้งแม่และภรรยาที่ไม่มีอะไรจะต้องติเลยค่ะขณะที่สาวชมพู่เองก็พูดถึงสามียังไม่ทันพูดอะไรน้ำตาก็จะไหลแล้วจ้าตัวบอกแค่ว่าจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้แล้วไงคือจุกขอบคุณสำหรับชีวิตนี้ที่เป็นอยู่คือมีทุกๆอย่างที่เราทุกอย่างที่อยู่ในตัวเขาแล้วส่งมาถึงเราทำให้เราเป็นเราในวันนี้รวมถึง support system ทุกอย่างรู้ว่าเหนื่อยกับงานกับทุกๆอย่างไม่มีอะไรจะบ่นกับชีวิตนี้เป็นพี่ที่ให้ก่อนหนุ่มน็อตจะสวมกอดและหอมภรรยาสุดหวานซึ้งค่ะแม่เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจและขอให้ครอบครัวนี้มีความสุขแบบนี้ไปนานๆค่ะ